สวัสดีอีกคลิปครับพี่น้องครับ ตอนนี้ รถทีมงานมาฮอดทุกคันแล้วครับ โอ้ มาเห็นสนามตอนเช้าแล้วครับ ว่าสินอนก็นอนบ่หลับพี่น้อง นอนบ่หลับนะครับเมื่อคืนกินกาแฟหลายโพด <coughs> ถ่ายคลิปก่อน นะครับโอ้สนามแหม มื้อเช้าช่วง <coughs> มาฮอดตี 5ยังบ่ทันเห็นสนามคักปานนี้ เห็นโอ้สนาม จั่งใด ทีมงานเราก็มาครบ เกือบทุกคันแล้วครับ ก็สิพักผ่อนกันนี่เสียงผมคือเป็นจั่งซี้เนาะมื้อนี้ เสียงคือแหบเนาะ <coughs> เสียงแหบเสียงแหบ ทุกคนก็นอนพักผ่อนนะครับ เป็นแบบนี้เลย โอ้หม้องนี้เป็นน้ำตัวนี้มามื้อเช้าบ่เห็นว่าหม้องนี้เป็นน้ำ ตั้งจั่งใดล่ะ เป็นตาตั้งได้บ่ล่ะพี่น้อง พ่อยุทธเลาก็ถ่ายไปแล้ว 2-3 คลิปแล้วล่ะ ตลาดรวยทรัพย์นะครับพี่น้อง โอ้ยเสียงแหบ สนามมื้อนี้โหดเลย นะครับนี่ เบิ่งพี่น้อง อยู่จั่งใดสิตั้งจั่งใดน้อนี่เนาะ สนามเกตใหม่ๆเลยไหมขี้ตม <laughs> เอ้ยจัดคือห้องติดๆ เห็นสนามมื้อนี้แหละครับ พ่อยุทธย่างวนหน้าวนหลังอยู่ จั่งใดน้อนี่เนาะ เอาติดแล้วบัดนี้ เอา โอ้ยว่ามันสิติดแหม จั่งใดพ่อ เป็นจั่งใดเป็นตาลงได้บ่
ลงได้ง่ายขึ้นผมจะเอาสนามเด็กเล่นออก
โอ้ย้ายไปทางพุ่น โอ้หม้องนี้มาลงบ่ได้ โอ้สิติดซะเนาะเนาะ โอ้ รถอีแม่สุภาพ โอ้ จะไปได้บ่
มองหันมื่นบ่เป็นตะเขาไปได้บ่ตะเกียแต่เก่ามันแกนอยู่เด้ค่ะมันเขาไปหันได้จากไปเขาไปหัน โลมโลมฮะ ลมเหรอแกนอยู่เด้
พอหยุดยาง วนหลายรอบแล้ว เคลียร์หม่องจอดรถครับพี่น้อง สนามมันลม โอเครถบัสคันนั้นจอดหัน ตะกี้เวทีเฮาอยู่นี่เด้เนาะพ่อ
ฮะ
ตะกี้เวทีเฮาอยู่นี่เด้เนาะ
ตะกี้อยู่นี่ปีแรกเขามาคืออยู่นี่เลยแบบอิเละตุ่มเปะคืออยู่มันนี่เลย
โอ้
แต่ว่านี่ก็ด้วยหวังดีล่ะอัน ทั้งตลาดเพิ่นก็หวังดีเฮาล่ะในเกียรติอันเกียรตินี่ให้แล้วว่ามัน แบบว่าถือฝน
ครับ
เละ ครับ
ขยับไม่ได้
ฮะ
เขาขยับไม่ได้
ขยับที่ไหน
พื้นที่
เออมันเป็นยังไง
นี่ท่านผู้จัด
ผมบอกว่ามันขยับไม่ได้มันแบ่งไว้หมดแล้วแบ่งล็อกตลาดแบ่งมา
ถ้ามันเราจะแก้ไขยังไง
ถ้าเอาหินคลุกลงทันไหม
เอามาลองดูเออเส้นกันละคราวนี้
หินคลุก
เออ ลุกมาลงสักพ่วงก่อน
เออ
มาลงดูแล้วเกียรติ
มันต้องเคลียร์ดิ
ง่าย เกียรติ
คิดหนักเลยครับตอนนี้
ทัน
ลงหมู่นี้ก็บ่ได้ครับขี้ตม นะครับขี้ตม
จอดเลยพ่อ
รถลงบ่ได้เลยครับตัวนี้
จอดกูออกมาหอดที่ละถนนกูละ
มีกูนบ่
แม่นจอดกูนั่นแล้วบอกแค่นั้นให้รถปิกอัพพระเจ้าแล่นได้ไหมพระเจ้าแล่นได้ทางก่อสร้างน่ะ นะ มันที่ได้ใส่นนนี่ละ
สรุป
ฮะเดี๋ยวผมขยับคันนี้ออกดูก่อน
โอ้หินคุกก็มาช้าอีกรถเกต
เอาเท่าที่ได้ล่ะลองดู
แค่นี้เนาะ
เออว่ามันจะได้ประมาณไหน
ครับ ได้ป๋า
เดี๋ยวผมขยับรถก่อน
ครับ
ไปเลยไป
เอา สรุปแล้วก็สิลงหม้องนี้ล่ะพี่น้อง วันนี้ถือว่างานยากอยู่พี่น้อง พนลงเดินนี่ดิ ย้ายหมองนอนบ่นี่ ย้ายหมองนอน สนามไหม จังไดน้อเนาะ ดู เอา ไปได้ปะเนาะ โอ้สนามไหมพี่น้อง คนก็เกตให้อย่างดีบ่แล้วเนาะฝนมาตกใส่ มันก็เลยสิเละจังหน่อย งานนี้พ่อยุทธหัวหมุนเลย เห็นเรายางตอนเช้าๆพุ่น เคลียร์หมอง โอ้พี่น้องมันเละ ดินมันแข็งอยู่ถ้ามันบ่ตกมาอีกก็สิพอได้อยู่นี่ สนามมื้อนี้คือจังแต่เนาะ
ลงมาเหยียบเบิ้ง ลงมาเหยียบเบิ้งหน้าดินเบิ้ง
ผมไม่รู้นะผมไม่ให้เขาปรับแล้วเนี่ยผมจะเอาคนมาตัดหญ้า
ใช้ลงมาใช้ เอาลงมาเหยียบเบิ้งหน้าดินลูกลงมาเหยียบเบิ้ง เอารถเขาลงมาเหยียบเบิ้ง อย่าถอยนะรถเก๋งอยู่ข้างหลังด้วยอย่าถอย อย่าเลี้ยวอย่าเลี้ยวมันเป็นพออยู่หัน เอาแค่ลงไปจุ่มเบิ้งนั่นน่ะแล้วสั่นลงไปจุ่มเบิ้งเอาหัวลงไปจุ่มเบิ้ง พอล้อหลังมันลากอะไรอยู่หรอกเอาลงไปจุ่มเบิ้งนั่นเอาแต่หัวลงไปจุ่มเบิ้ง
สรุปแล้วเวทีอยู่ตรงไหนครับ
นี่
ตรงนี้เลย
ครับหันมา
โอ้หันฝั่งนี้ อ๋อหน้าเวทีอยู่ประมาณนี้
ลงไปเหมือนเอาหัวลงไป
หน้าเวทีอยู่ประมาณนี้ โอ้
ไป
อ๋อแสดงว่าตรงนี้จะเทหินเอาใช่ไหมครับ
เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเทไหมเดี๋ยวน่าจะเท
ไป พอไป
โอ้
ถ้าหินทุบลงได้อยู่ ถ้าหินทุบลงเหยียบได้อยู่
เอาไหม
ถ้ามีก็ดีครับ
โอ้โห
เกี่ยวนิดนึงก็จบเลย ตัวนี้แข็งแล้ว
พ่วงหนึ่งพอแล้วมั้ง
พ่วงหนึ่งพอแล้ว ลงประมาณตรงนี้แล้วก็ ใช่แลนมาพี่ลูกแลนมาพี่ก็หลบทางเลยก็มันแข็งแล้วล่ะออกมานี่เลยไปจอดคู่ก็พอเดี๋ยว พอ
สนามมือนี่
มันเกลียดนาดินออกมันบ่เกลียดนาดินออกก็สิได้อยู่
เกตนาดิน
ระวังแต่มันมืนพอลง
เพราะดินมันแข็งอยู่นี่
มันแน่นอยู่
ดินมันแน่นมันแข็ง แต่ว่าจะตกลงมาอีกก็แล้วกัน
แม่น
ตกลงมาอีกคือแบบโอ้
ห้ามตกมาอีก
เละตรงเปะเลย
เออ
ตกมาอีกนี่ ทีมงานมาหอดกันเกือบสุขันแล้วครับพี่น้อง
ลบกันออกมา
ครับ
บอม ถ้าหินคุกสักพ่วงเนี่ยได้ไหม ก็กลับ
ทีมงานผู้จัดนะครับหัวหมุนเหมือนกันนะครับวันนี้
ลบออกมาลบออกมา ลบออกมาก่อนคู่ ลบกันออกมาก่อน เพราะท่านกับเขาไปพูด เดี๋ยวรถบ้านออกก่อนลบทางออกก่อนมันแข็งนี่บอกลงมาเลยลงมายืนนี่
เอา สรุปเลือกตั้งตรงนี้ครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้องครับ โอ้เสียงแหบ ยังไม่ได้นอนเสียงแหบไปต้น เอาพอกันคลิปไหมพี่น้องสวัสดีครับ สนามวันนี้